อ่ะเดี๋ยวต่อไปคุณหมอจะกระตุ้นการทำงานของเส้นประสาทบริเวณขานะคะ ซึ่งจุดฝังเข็มก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือเหวยจงนั่นเอง ก็คือจะอยู่ตรงบริเวณ เอ่อ เขาเรียกว่าเส้นเอ็นสองเส้นเห็นไหมคะ พอคุณหมอกระตุ้นปุ๊บเนี่ยค่ะ คุณยายก็จะกระตุกปั๊บเลย อันนี้แสดงว่าจะช็อตตั้งแต่ตรงนี้มาถึงปลายเท้าเลยใช่ไหมคะคุณยายโอเค
จ้าจ้าจ้า
ก็คือพอเรากระตุ้นช็อตเสร็จแล้วก็คือให้วางลงได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเน้นการฝังเข็มที่บริเวณช่วงขาต่อไป ซึ่งเป็นการกระตุ้นการทำงานของเส้นประสาทที่ขานะคะ โอเค รู้สึกเดินได้คล่องขึ้นนะคะคุณยาย โอเค ยกขาได้สูงขึ้นไหมคะ
ได้สูงแล้ว
สูงแล้ว อืม โอเคค่ะ
อืมเปิดให้เป็นนะครับ
อ่ะทีนี้คนไข้ส่วนใหญ่ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองนะคะ อัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือว่ามีอาการกล้ามเนื้อหดเกร็งต่างๆเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยการเคลื่อนไหวของบริเวณข้อเท้าตรงนี้ค่ะ จะมีการแข็งบางคนงอเข้าบางคนงอออกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคุณหมอจะต้องมีการกระตุ้นตรงนี้เยอะๆนะคะ เพื่อที่จะคลายเส้นเอ็นส่วนนี้ แล้วก็ทำให้ความรู้สึกของคนไข้อะค่ะ รู้สึกจี๊ดรู้สึกช็อตตรงนี้มากขึ้น เพื่อที่จะทำให้คนไข้เนี่ยเดินได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น โดยที่เท้าเนี่ยไม่หดเข้าหรือกางออกนะคะ โอเค อ่า เห็นไหมคะ ช่วงที่คุณหมอกระตุ้นตรงนี้เนี่ย ปลายเท้าของคุณยายเนี่ยก็จะมีการกระตุกนะคะ จุดที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือคุณหลุนนะคะ ก็จะอยู่ด้านนอกตรงนี้นะ อ่า อยู่ตรงบริเวณตาตุ่มไปถึงเกินเจี้ยนนะคะ คือเอ็นร้อยหวายอยู่ระหว่างตรงนี้นะคะ โอเค อ่า เห็นไหมคะ กระตุ้นจนจนข้อของคุณยายกระตุกนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ตรงนี้เชิญไม้เห็นไหม พอกระตุ้นปุ๊บอะค่ะ ตรงบริเวณข้อพับของคุณยายก็จะกระตุกขึ้นทันทีนะคะ อ่าเห็นไหมคะ จากเดิมที่คุณยายเนี่ยตรงเนี้ยจะกระตุกได้ยากมาก พอมีการกระตุ้นบ่อยๆเข้าอะค่ะ การทำงานของเส้นประสาทมันก็จะเชื่อมโยงกับสมอง เห็นไหมคะ อ่า ข้อพับคุณยายแบบ เห็นไหมคะ ทุกคนสังเกตว่าข้อพับตรงบริเวณที่เท้าของคุณยายเนี่ยค่ะ พับขึ้นได้ เห็นไหมคะ จากเดิมที่มันจะตกลงแบบนี้เลย อ่า อันนี้ถือว่าพับขึ้นได้ด้วยการกระตุ้นจากเข็มนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เวลาคุณหมอกระตุ้นเนี่ย ตรงนี้มีการกระตุกขึ้นกระดกขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลย อ่า ทีนี้จะเป็นบริเวณที่มือนะคะ ที่มือเนี่ยคุณหมอได้มีการกระตุ้นบริเวณ เซี่ย เซี่ยจีเฉียนตรงนี้นะคะ อ่า ตรงด้านล่างตรงใต้ ซึ่งเป็นเส้นประสาทตรงบริเวณข้างใต้รักแร้นะคะ คุณหมอกระตุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค แล้วก็เนยกวน อ่า กระตุ้นตรงนี้เรียบร้อยแล้ว คือเวลาเรากระตุ้นเนี่ย เราต้องกระตุ้นให้คุณยายรู้สึกช็อตวิ่งมาที่มือนะคะ พอคุณยายรู้สึกช็อตเสร็จปุ๊บ เราก็เอาเข็มออกนะคะ แล้วก็วางลง หรือในกรณีหนึ่งเราสามารถฝังเข็มค้างไว้ได้นะคะ โดยการลงเข็มแบบนี้ อันนี้คือเนยกวนนะคะ อ่ะ เนยกวน จริงๆเราสามารถลงเป็นแบบ เก้าสิบ องศาหรือเฉียงก็ได้นะคะ เวลาเรากระตุ้นเนี่ย เราจะกระตุ้นเป็น เก้าสิบ องศาแบบนี้ พอกระตุ้นเสร็จปุ๊บ ความรู้สึกของคุณยายรู้สึกช็อตมาที่ปลายมือเรียบร้อยแล้ว เราสามารถ เอียงเข็มแบบนี้ได้เพื่อที่จะวางทับลงแบบนี้นะคะ แล้วก็กระตุ้นเส้นประสาทที่นิ้วมือต่อ เพราะเนื่องจากว่าคุณยายเนี่ยเป็นอาการเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองทางด้านซ้ายนะคะ เส้นเลือดสมองตีบด้านซ้ายก็เลยส่งผลทำให้แขนข้างขวาแล้วก็ขาข้างขวาเคลื่อนไหวผิดปกติหรือ